สวัสดีจ้า สบายดีค่ะ FC ที่เคารพรักทุกผู้ทุกคน ที่กำลังเข้ามาติดตามรับชมทางช่องนําพร ภัทราในขณะนี้นะคะ นําพรก็ยินดีต้อนรับ FC ทุกๆท่าน เข้าสู่ช่องของนําพร ภัทราคือเก่าคือเดิมนะคะ มื้อนี้นะคะ นําพรจะนำสาระน่ารู้เป็นช่วงตอบคำถาม FC ที่ถามมาทางหลังไมค์นะคะ เพราะว่าคลิปความรู้เกี่ยวแก่กับข้อกฎหมาย การรับมรดกหรือการติดต่องานราชการ เฮ็ดจั่งใดจั่งบ่ได้รับการตอบรับจากหน่วยงานราชการนะคะ บางครั้ง FC อาจจะเข้าใจผิดนะคะ ก่อนที่ FC จะเข้าสู่สาระน่ารู้นะคะ นําพรขอความกรุณา FC ทุกๆท่านช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe นะคะ แล้วก็แชร์ไปให้เพื่อนๆของ FC ทุกๆท่านได้รับรู้รับทราบนำกัน เพราะว่านําพรคิดว่าน้อยช่องนักนะคะ ที่จะได้เฮ็ดสาระน่ารู้ ความรู้ที่จำเป็นกับการใช้ชีวิตประจำวัน อยู่ในกรอบกฎหมาย เฮ็ดจั่งใดเฮาจะบ่ตกเป็นเหยื่อของผู้รู้กฎหมายที่ขาดคุณธรรมนะคะ ส่วนคนที่เจอคนดีก็ถือว่าท่านดวงดีที่เจอนักวิชาการหรือนักกฎหมายที่มีคุณธรรม พร้อมที่จะช่วยเหลือพี่น้องประชาชน มื้อนี้นะคะ นําพรจะนำความรู้ตอบคำถามให้กับ FC ได้รับรู้รับทราบ เพราะว่ามี FC ถามมาทางหลังไมค์นะคะ เกี่ยวแก่กับเพื่อนบ้านที่ปลูกต้นไม้ใกล้ชิดติดแดนยังมีความกังขาอยู่ว่านะคะ สมมุติว่า ว่าซั่น เพื่อนบ้านปลูกกอไผ่ ปลูกต้นไม้อะไรทำไมที่มันขยายแผ่กิ่งก้านสาขา หรือขยายต้นไม้ใหม่ ลูกไม้ใหม่ ลำไม้ใหม่มาที่เฮา มันแม่นบ่ว่าเป็นของเฮาตามข้อกฎหมายที่นําพรเคยบอกไปแล้ว จริงค่ะ FC ต้นไม้บ่ว่าผู้ใดจะปลูกนะคะ ถ้าล้ำแดนมาอยู่ในพื้นที่ที่ดินของเพื่อนบ้าน ให้ถือว่าเป็นทรัพย์สินของเพื่อนบ้าน เฮาสมมุติง่ายๆ เอาไม้ไผ่เนาะ ไม้ไผ่ช่วงฤดูกาลยามฝนมันจะเกิดหน่อไม้แม่นบ่ ทีนี้นางกอปลูกอยู่ที่ดินของนางกอก็จริง แต่ว่าฮากหน่อไม้มันชอนไชมาในใต้ดิน ล้ำมาเกิดอยู่ที่นางขอ มันเกิดหน่อไม้ขึ้นมาอยู่ที่นางขอ นางขอสับกินหน่อไม้ของนางกอได้บ่ อันนี้หน่อไม้ที่เกิดขึ้นใหม่ในที่ของนางขอบ่ได้ถือว่าเป็นหน่อไม้ของนางกอเด้ค่ะ เป็นหน่อไม้ของนางขอ นางขอสามารถสับหน่อไม้ไปแกงกินได้เลยค่ะ FC หรือนะคะ นางขอปลูกไม้ เอาง่ายๆเนาะไม้ยูคามันแพร่เนาะมันแพร่ง่ายแม่นบ่ค่ะ FC นางขอปลูกไม้ยูคาอยู่ที่ดินของนางขอ แต่ถ้าไม้นางขอ หากมันชอนไชมาที่ดินของนางกอเกิดขึ้นเป็นไม้ยูคาลำใหม่อยู่ในที่ของนางกอนางกอก็สามารถตัดไม้ยูคาต้นนั้นลำนั้นเงานั้นไปใช้ประโยชน์ได้ เพราะถือว่ารากและโคนมันมาเกิดใหม่ที่ดินของนางกอนี่แหละค่ะ ตามข้อกฎหมายนะคะ มาตรากฎหมายแพ่งและพาณิชย์ตามที่นําพรได้บอกกล่าวไปแล้วนะคะว่า FC บ่ต้องสับสนนะคะที่นี่นะคะก็มี FC ถามมาว่าสิเฮ็ดจังไดการติดต่อเพื่อว่าที่จะ ฟ้อง บังคับให้มีการแบ่งมรดก นะคะ เกิดกรณี ปู่ย่าตายายตายไปแล้วพ่อแม่ของหลานก็ตายไปแล้วนะคะ ที่นี่สิฮู้จังไดว่าที่ทางมรดกทรัพย์สินของปู่ย่าตายายที่ตายไปน่ะ คนที่เป็นหลานสิฮู้ได้จังไดและก็เฮ็ดจังไดจังสิได้ใบตายของปู่ของย่าของตาของยายในเมื่อมันผิดกันแล้ว ลุงป้าน้าอาบ่ยอมเอาใบมรณบัตรของปู่ย่าให้เพื่อจะใช้ในการประกอบในการยื่นฟ้องร้องบังคับให้เครือญาติของพ่อของแม่เฮา ที่ถือครองทรัพย์สินมรดกของผู้ตายของปู่ย่าตายายไว้นี่ ฟ้องบังคับใช้ให้มาแบ่งมรดกให้กับทายาทหลานอยากได้แต่ปู่แต่อ่าวอาป้าลุงบ่ยอมให้ ใบ มรณบัตร หรือสำเนาทะเบียนบ้านของปู่ย่าตายายหรือบ่บอกแหล่งทรัพย์สินมรดกของปู่ย่า ลูกหลานสิเฮ็ดจั่งใดทายาทที่จะต้องรับมรดกแทนที่พ่อแม่ที่ตายไปนะคะ ซึ่งเป็นลูกของปู่ย่าตายายเฮา มาฟังนะคะ FC จ๋าทายาท ผู้ที่จะยื่นฟ้องบังคับให้มีการนำมรดกของปู่ย่าตายายมาแบ่งสามารถไปขอใบแทนได้ ไปขอได้ที่ใดนะคะ FC ไปขอได้ที่สำนักงานเขตถ้าอยู่ในเขตปกครองพื้นที่พิเศษ ถ้าในเขตปกครองพื้นที่ปกติก็ไปขอได้ในสำนัก ทะเบียนราษฎร์ที่ว่าการอำเภอในพื้นที่ที่ปู่ย่าตายายของเรา มีภูมิลำเนาอยู่นะคะ ไปขอใบแทน ไปขอคัดสำเนา ทดแทนกันและก็อีกอย่างการตรวจสอบทรัพย์สินก็ไปสำนักงานที่ดิน ที่เป็นภูมิลำเนาของปู่ย่าตายายเฮา อาศัยอยู่นะคะ ไปขอ ที่นี่นะคะ การไปขอพี่น้องประชาชนอาจจะเข้าใจผิดว่าเป็นหยังไปติดต่อหน่วยงานราชการไปหลายๆ ครั้งแล้วบ่มีการตอบสนอง มีการผลัดวันประกันพรุ่ง มีการรับแบบเสียไปที แต่บ่มีผลสัมฤทธิ์นะคะ FC เพราะว่าตามระเบียบงานราชการนะคะ การที่ท่านจะติดต่อสอบถามเกี่ยวกับเรื่องอะไรก็ตาม ท่านต้องเฮ็ดหนังสือเป็นลายลักษณ์อักษรนะคะ เขียนเป็นจดหมายน้อยไป เพื่อว่าเฮาจะได้ใช้เป็นหลักฐานด้านเอกสารอ้างอิงว่าเฮาเคยไปติดต่อหน่วยงานราชการหน่วยนี้หน่วยนี้หน่วยนี้ไปแล้วนะคะ เพราะว่าอย่าลืมนะคะว่า ท่านอาจจะจำหน่วยงานราชการหรือเจ้าหน้าที่รัฐที่ท่านไปติดต่อประสานงานนั้นได้ว่าท่านไปมื้อนั้นมื้อนี้ แต่นะคะ เจ้าหน้าที่รัฐเขาไม่ได้ปฏิเสธว่าเขาจำท่านไม่ได้ เขามีงานเยอะและวันหนึ่งหนึ่งเขาพบปะพี่น้องประชาชนบ่ฮู้ว่ากี่คน เขาอาจจะจำท่านบ่ได้ หรือจำไม่ได้เลยก็มี เพราะว่างานเขาเยอะแยะ การงานบริการประชาชนบ่ได้มีแต่ท่านผู้เดียวเด้อค่ะ FC ท่านจะไปโทษเจ้าหน้าที่รัฐว่าการติดต่อประสานงานเคยไปแล้วมื้อนั้นมื้อนี้ พอเฮาไปทวงถามบอกว่าจำบ่ได้ เขาจำบ่ได้อีหลีเด้อค่ะ FC ดังนั้นนะคะ เพื่อเป็นการป้องกัน และก็ยืนยันว่าท่านเคยไปติดต่อประสานงานกับเขาจริง ท่านต้องทำหนังสือเป็นลายลักษณ์อักษร เมื่อท่านไปทวงถาม ท่านก็เก็บสำเนาเอกสาร เพราะว่าการทำเอกสารใด ๆ ก็ตาม ท่านต้องมีสำเนาคู่ฉบับตัวจริงไว้กับเจ้าของนำ ตัวจริงใช้ยื่นติดต่อประสานงานกับเจ้าหน้าที่รัฐหน่วยงานนั้นๆ แต่ตัวสำเนาเก็บไว้นำเฮา เพื่อว่าท่านจะได้เอาไปเป็นหลักฐานในการยืนยันว่าเคยมาติดต่อถามแล้วนะคะ ติดต่อเฮาสิเฮ็ดจั่งใด เฮ็ดบ่เป็นเด้อบัดทีเนี่ย พี่น้อง FC ทุกๆ ท่านเฮ็ดบ่เป็นดอกแม่นบ่ค่ะ งานระเบียบราชการเขียนเป็นจดหมายน้อยไปก็ได้ค่ะ FC เขียนใส่กระดาษ A4 นะคะ หรือกระดาษลูกหลานเขียนหนังสือนี่ล่ะนะคะ สมุดหนังสือที่ลูกหลานใช้ไปเรียน ท่านก็เขียนว่าแบบนี้นะคะ FC จ๋า ด้านบนขวามือนะคะ ด้านขวามือของเฮา ท่านเขียนอยู่ไสนะคะ สมมุติว่าบ้านโคกอีโลย ท่านก็บอกว่าเขียนที่บ้านโคกอีโลย บ้านเลขที่นี่ ตำบลนี่ อำเภอนี่นะคะ รหัสไปรษณีย์นะคะ ท่านเขียนมื้อวันที่เท่าใดนะคะ กะไต่ลงมาตรงกลางนะคะ เขียนวันที่เท่าใด เดือนใด พ.ศ. ใดนะคะ FC นะคะ ตามด้วยมุมซ้ายมือนะคะ ท่านต้องเขียนว่าเรื่อง เรื่องหยัง เรื่องติดต่อขอสอบถาม ขอเอกสารรับรองใบตายของปู่ของย่าของตาของยายของผู้ใดก็ตาม หรือติดต่อสอบถามเรื่องใด ท่านก็เขียนไว้ว่าเรื่องหยัง เรื่องหยัง ท่านจะไปติดต่อสอบถามเรื่องหยัง ท้ายเรื่องนะคะ ท้ายเรื่องท่านวงเล็บว่า สอบถามครั้งที่ 1 เห็นปะคะนี่ท่านติดต่อครั้งที่ 1 หรือทวงเนี่ยเขียนไว้ว่าครั้งที่ 1ท่านเรียนไผถ้าท่านไปติดต่อสำนักงานเขตท่านก็เรียนหัวหน้าเขตคือเรียนคนที่มีอำนาจสูงสุดในหน่วยงานนั้นๆถ้าท่านไปติดต่อที่ว่าการอำเภอท่านก็เรียนนายอำเภอติดต่อจังหวัดท่านก็เรียนผู้ว่านะคะและเขาสิแท่งหนังสือลงมาที่หน่วยงานที่รับผิดชอบเองติดต่อสถานีตำรวจท่านก็ต้องเรียนผู้กำกับนะคะ นี่ แล้วก็ท่านก็บรรยายมาว่าท่านต้องการเรื่องหยังก็เขียนมาว่าต้องการขอใบตายหรือต้องการติดต่อสอบถามเรื่องนั้นนี่เขียนลงมาท้ายหนังสือท่านก็บอกว่าขอบคุณกรุณาให้ความช่วยเหลือโน่นนั่นท่านก็เว้าไปขอแสดงความนับถือแล้วก็ลงชื่อตัวเองลงชื่อเจ้าของเรื่องนะคะก็เท่านี้ค่ะนี่และท่านก็เอาถ่ายเอกสารไว้ตัวนึงนะคะถ่ายเอกสารไว้ตัวนึงตัวนี้ท่านก็ไปยื่นต่อเจ้าหน้าที่อีกตัวนึงท่านก็เอาไว้กับเจ้าของพอติดต่อประสานงานแล้วมันบ่ได้เรื่อง5 มื้อ 6 มื้อ 1 อาทิตย์นะคะ1 อาทิตย์ของวันทำการของงานราชการยังบ่มีความคืบหน้ายังบ่ได้อีหยังมาเลยยังบ่มีอีหยังติดที่สิมีความเคลื่อนไหวที่งานเฮาสิเดินไปลุล่วงได้ดีบ่ได้รับการตอบรับจากเจ้าหน้าที่รัฐท่านก็ไปอีกเฮ็ดหนังสือครั้งที่2ทวงถามครั้งที่2เอาเอกสารตัวเดิมฉบับแรกที่ท่านได้เขียนไปหาเขาเนี่ย ไปนำนี่เคยมาทวงถามครั้งหนึ่งท่านบ่เฮ็ดหยังให้เลย ท่านบ่ได้ ให้การช่วยเหลือโน่นนี่นั่นเลยก็เลยมาถามครั้งที่2นี่ค่ะพ่อให้โอกาสเจ้าหน้าที่รัฐถามมา3 ครั้งจากนั้นท่านก็ดำเนินการได้เลยค่ะ FC ถือว่าเจ้าหน้าที่รัฐนะคะ ปฏิบัติหน้าที่โดยบ่ชอบหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่บ่บริการพี่น้องประชาชนโดยทั่วถึงกันหรือถ้าหากเขามีเหตุผลโน่นนี่นั่นท่านก็จัง เร่งเขานะคะ FC การทำหนังสือทวงถามการติดต่อหน่วยงานราชการนะคะสมมติว่าการขอใบตายให้จะไหนเขาจังสิเชื่อว่าเฮาเป็นลูกหลานของปู่ย่าตายาย โปรดสังเกตนะคะในสำเนาทะเบียนบ้านของพ่อแม่ของท่านผู้ตายไปในสำเนาทะเบียนบ้านที่มีชื่อพ่อแม่เฮามันจะมีชื่อบิดามารดา แม่นบ่ค่ะว่านายก่อเป็นลูกไผบิดาชื่ออะไรมารดาชื่อนางอะไรแม่นบ่ค่ะมันจะมีอยู่ในสำเนาทะเบียนบ้านนั้นท่านก็ถ่ายเอกสารไป เนี่ย เขาเจ้าหน้าที่รัฐจังสิเชื่อว่าท่านเป็นลูกนายก่อหรือลูกนางก่อแต่ว่านางก่อนางขอตายไปแล้วท่านก็เอา ใบตายของนางของพ่อของแม่เฮาสำเนาทะเบียนบ้านที่ประทับตราสีแดงว่าตายนะแนบไปนำ ไปบอกว่าพ่อกับแม่เฮาได้ตายไปแล้วแต่เฮาต้องการหนังสือรับรองการตายของปู่ย่าตายายที่เป็นพ่อแม่ของผู้นี้ตามชื่อทะเบียนบ้านนี่ เฮาบ่สามารถที่จะไปติดต่อเอาใบจริงนำลุงป้าน้าอาได้เพราะว่ามันบ่ถือกันแล้ว ค่ะเขาบ่ให้ก็เลยมาขอให้ สำนักงานเขตหรือที่ว่าการอำเภอนะคะออกหนังสือรับรองการตายเพื่อจะใช้ในการประกอบเป็นเอกสารหลักฐานในการ ยื่นฟ้องบังคับให้ทายาทของปู่ย่าตายายที่ยังคงมีชีวิตอยู่เนี่ย แบ่งทรัพย์สินมรดกของปู่ย่าตายายให้กับทายาทให้กับลูกหลาน นี่ค่ะ FC ก็จะไม่มีปัญหาเลย ถือว่าท่านติดต่อประสานงานหน่วยงานราชการ ถูกต้องตามกระบวนการและระเบียบขั้นตอนของงานราชการนะคะ FC เจ้าหน้าที่รัฐก็จะปราศจากข้ออ้างว่าท่านบ่ได้มาติดต่อประสานงาน เพราะว่าท่านเก็บสำเนาเอกสารหนังสือการติดต่อประสานงานครั้งที่ 1 ที่ 2 ไว้กับตัวเอง การไปติดต่อนะคะ นี่แหละค่ะ นี่คือปัจจัยหลักสำคัญในการติดต่องานราชการ เป็นจั่งใดล่ะคะ FC จ๋า เข้าใจตรงกันนะคะ ที่นี่การติดต่อหน่วยงานราชการต้องมีหนังสือเป็นเอกสารลายลักษณ์อักษรนะคะ ไปนำ เขาจั่งจะจำเรื่องราวเฮาได้ หรือเขาจั่งจะบ่มีข้ออ้างอิงหลีกเลี่ยง เรื่องที่ท่านไปติดต่อประสานงาน เข้าใจตรงกันนะคะ เป็น FC ของนําพรจะต้องรู้เท่าทันนะคะ จะต้องเป็นคนฉลาดนะคะ FC หากท่านถูกอกถูกใจประทับใจใน EP นี้นะคะ ฝากท่านช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe เป็นกำลังแรงใจในการสร้างสรรค์คลิปใหม่ให้กับนําพรนะคะ ฝากแหน่เด้อค่ะ FC จ๋า ฝากท่านกดกระดิ่ง เพราะว่าท่านจะบ่ได้พลาดในการรับชมการแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ สำหรับ EP นี้ นําพรขออำลา FC ไปเพียงแค่นี้ก่อน EP หน้าเราจะมาพบมาพ้อกันนะคะ สวัสดีจ้า สำบายดีค่ะ FC ที่เคารพรักทุกผู้ทุกคน อยู่ดีมีแฮงกันสู่ผู้สู่คนกันเด้อจ้า